สวัสดีครับ พบกับผมหมอเอิร์ธจากเพจดูดวงกัน เพจดูดวงกันทำไมต้องเป็นเพจดูดวงกันน่ะเหรอ เพจดูดวงกันเป็นเพจที่ให้บริการ การดูดวงผ่านศาสตร์ไพ่ยิปซี ศาสตร์ไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์ที่มีความแม่นยำและสามารถคาดการณ์อนาคตได้ เพจดูดวงกันเป็นเพจที่มุ่งเน้นการช่วยเหลือผู้คน เราล้วนเข้าใจว่าผู้คน ต้องมีปัญหาและต้องการคำแนะนำจากใครสักคน ผมเข้าใจดีว่าการที่เรามีปัญหา และไม่มีคนมาแนะนำเรากว่าเราจะหาทางออกได้ มันยากเย็นเพียงใด เพราะฉะนั้นเพจดูดวงกันของเราจึงเป็นเพจที่ ให้คำแนะนำที่จริงใจและเป็นประโยชน์แก่ผู้คนในราคาที่เข้าถึงได้ เพราะว่าการดูดวงผมมองว่าเป็นการช่วยเหลือผู้คนโดยที่ไม่หวังปัจจัยมากเกินไปในราคาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เพจของเรา มีการให้บริการที่เป็นธรรมและจริงใจกับทุกคน ช่วงนี้เพจของเรามีโปรโมชั่นพิเศษ เพียงแค่แชร์ออกไป สามคำถามแรกคุณจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ ผมมองว่าเป็นการกระจายความช่วยเหลือต่อผู้คนคุณจะได้กุศลด้วยนะ เพราะมองว่าบางคนที่เดือดร้อนเขาอาจจะไม่มีปัจจัยมากนักในการ จ่ายเพื่อดูดวง แต่สำหรับเราแล้วเรามองว่าอยากช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุด มีปัญหาปรึกษาผมหมอเอิร์ธจากเพจดูดวงกัน ขอบคุณครับ